ที่ศาลหลักเมืองจังหวัดอุบลราชธานี โอเคอีสาน Production จัดพิธีบวงสรวงเปิดกล้องภาพยนตร์สั้นสองเรื่อง ได้แก่มิตรภาพฝ่าวิกฤต Leptospirosis และแซบสยอง โดยความร่วมมือกับสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ สิบ อุบลราชธานี สครสิบ กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข ร่วมกับโอเคอีสาน Production ซึ่งมีนายเสริมสิทธิ์วงสิงห์เป็นผู้จัดการทีมทำภาพยนตร์สั้น นายธนกฤษวงศ์พลดเป็นผู้กำกับการแสดง และยังได้รับเกียรติจากอาจารย์สุรศรีผาธรรม อดีตผู้กำกับภาพยนตร์ เป็นที่ปรึกษานำแสดงโดยน้องต้นน้ำบุราณีพิทักษา นิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คณะวิทยาศาสตร์ปีสอง ภาพยนตร์สั้นทั้งสองเรื่องจัดทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อในการรณรงค์ให้ประชาชนตระหนักถึงปัญหาของโรค Leptospirosis หรือโรคฉี่หนูที่ยังคงเป็นปัญหาและมีอัตราการป่วยเพิ่มมากขึ้น โดยในช่วงหน้าฝน และอีกเรื่องหนึ่งคือแซบสยอง คือเป็นการรณรงค์ให้ประชาชนเห็นถึงพิษภัยจากโรคพยาธิใบไม้ตับ และมะเร็งในท่อน้ำดี ที่ยังเป็นปัญหาที่มีมาอย่างยาวนานในภาคอีสานนายวันชัยศรีหวงศ์หัวหน้ากลุ่มโรคติดต่อทั่วไปสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ สิบ อุบลราชธานีกล่าวว่าปัญหาของโรค Leptospirosis หรือโรคฉี่หนู และโรคพยาธิใบไม้ตับ และมะเร็งในท่อน้ำดี ยังคงเป็นโรคอุบัติการณ์ที่มีอัตราการป่วยเพิ่มมากขึ้น ในเขตพื้นที่รับผิดชอบของสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ สิบ อุบลราชธานีจึงได้มีการจัดทำหนังสั้น ซึ่งเป็นสื่อที่เข้าใจได้ง่าย และเข้าได้ถึงประชาชนในทุกพื้นที่ ทั้งเพื่อเป็นการรณรงค์ให้ประชาชนเห็นถึงพิษภัยจากทั้งสองโรคดังกล่าว ซึ่งจะทำการถ่ายทำภาพยนตร์ในช่วงเดือนกรกฎาคม และจะนำออกอากาศผ่านเพจของสำนักงานป้องกันและควบคุมโรคที่ สิบ และเพจของ โอเคอีสาน Production และยังมีเพจเครือข่ายของกระทรวงสาธารณสุขอีกด้วย
มีสอง สองเรื่องนะครับ คือเรื่องของ Leptospirosis ที่จะเป็นปัญหาของประชาชนในพื้นที่ รับผิดชอบของสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่สิบอยู่นะครับ คือเรื่องเลปโตนี้ก็มีอัตราอุบัติการณ์นี่แต่ละปีแต่ละปีค่อนข้างที่จะสูง อาจจะเป็นอันดับต้นๆของของประเทศไทยนะครับ ที่ประชาชน ที่มีอาชีพทำนานะครับ หาปลาในในพื้นที่เราเนี่ยยังยัง ขาดความตระหนักในเรื่องของการป้องกันตัวเองอยู่นะครับ เรื่องที่สองก็คือเรื่องแซบสยองนะครับ เป็นเรื่องของการป้องกันควบคุมโรคพยาธิใบไม้ในตับและมะเร็งท่อน้ำดีที่เป็นปัญหาในภาคอีสาน แล้วก็ในพื้นที่ของรับผิดชอบของสครสิบเช่นกันนะครับ เนื่องจากเรื่องของการกินดิบสุกๆดิบๆกินปลาร้าดิบกินปลาส้มดิบอยู่ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของ อ่า บ่อบำบัดนะครับก็ยังยังยัง พื้นที่ยังมีบ่อบำบัดจำนวนน้อยอยู่แล้วก็การทิ้งบ่อทิ้งทิ้งรถดูดซ่วมนี่ตามท้องไร่ท้องนาแล้วก็ตามที่สวนนะครับทำให้ มีปัญหาเรื่องโรคพยาธิใบไม้ในตับในพื้นที่อยู่ อยากให้ประชาชนนี้ตระหนักและก็สร้างกระแสจากหนังสั้นทั้งสองเรื่องนี้ครับแล้วก็จะใช้โรคที่เป็นปัญหาจริงๆของพื้นที่นี้ก่อนนะครับก็คือโรค Leptospirosis แล้วก็โรคของ พยาธิใบไม้ตับนะครับเรื่องไข้เลือดออกก็เป็นมีมี ผู้ป่วยจำนวนจำนวนเยอะอยู่เช่นกันนะครับและโรคอีกตัวโรคหนึ่งก็คือโรคมาลาเรียนะครับที่โอกาสต่อไปก็คงจะสองสองเรื่องนี้น่าจะทำรณรงค์เช่นกันนะครับการทำสื่อต่างๆนะครับสื่อแต่ละอย่างนี้ก็คือ ขึ้นอยู่กับว่ากลุ่มมันเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายกลุ่มไหนนะครับแต่หนังสั้นนี้ก็คือเป็นเป็น เป็นสื่อที่ที่เข้ากับ ประชาชนเนื่องจากตอนนี้ การ โซเชียลมีเดียนะครับ การบริโภคโซเชียลมีเดียจะสูงขึ้นนะครับ ชาวบ้านนี้ก็จะดูดูใน YouTube แล้วนะครับคิดว่า หนังสั้นทั้งสองเรื่องนี้จะลงใน YouTube แล้วก็ให้กับ ประชาชน ได้ได้ดูนะฮะ
สวัสดีครับ ผมเสริมสิทธิ์วงศ์สิงห์นะครับ วันนี้เอ่อเป็นผู้จัดการหรือว่าเป็นทีมงานของโอเคอีสานนะครับ ที่วันนี้เราจะมีพิธีเขาเรียกอะไรนะ
บวงสรวง
บวงสรวงนะครับ เพื่อที่จะเปิดกล้องในโครงการ เพื่อช่วยสังคมในการเผยแพร่ แล้วก็เพื่อรณรงค์ในการรักษาหรือว่าดูแลในเรื่องของโรคฉี่หนู ซึ่งจะเข้าหน้าหน้าฝนละ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของ พยาธิใบไม้ตับนะครับ เป็นสองเรื่องนะครับ เป็นหนังสั้น ทำให้กับสำนักงาน ควบคุมป้องกันโรคอุบลหรือสครสิบเรานั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ครับ เราได้รับความอนุเคราะห์แล้วก็ ในเรื่องของ ผู้กำกับนะครับ ก็คือท่านธนกฤษวงศ์พจน์นะครับ เป็นผู้กำกับนะครับวันนี้ครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งครับที่สำคัญมากๆเลยก็คือที่ท่านจะต้องเป็น ที่ปรึกษานะครับ ก็คือท่านอาจารย์สุรศรีผาธรรมนะครับ แล้วก็
สวัสดีครับ
ท่านนี้คือ ตากล้องมือหนึ่งนะครับ <laughs> ที่วันนี้
รอง ศิรัตน์พิมพ์พรมมา
ครับ อ่านะครับที่จะมาอ่า ถ่ายนะครับเป็นเป็นอ่าตากล้องนะครับ แล้วก็สำหรับนางเอกครับวันนี้ ฝนแก้ว <laughs> น้องต้นน้ำครับน้องต้นน้ำนะครับ แล้วก็ทีมงานนะครับ ที่วันนี้เราจะทำการบวงสรวงเพื่อ เป็นสิริมงคล แล้วก็จะได้เปิดกล้องเพื่อการทำไต่ทำทั้งสองเรื่องต่อไปครับ ทั้งสองเรื่องนะครับ เรื่องแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของการ ป้องกันและ ดูแลรักษาโรคฉี่หนูนะครับ เป็นชื่อแต่ชื่อเรื่องเนี่ยชื่อว่าฝ่าวิกฤต
มิตรภาพ
มิตรภาพฝ่าวิกฤตนะครับอาจจำชื่อเรื่องไม่ได้ นะครับแล้วก็อีกเรื่องที่สองนะครับ จะเผยแพร่ช่วงเดือน สิงหากรกฎานะครับก็จะเป็นเรื่องของพยาธิใบไม้ตับครับ แต่เรื่องนั้นก็จะชื่อว่า แซบสยองนะครับภาษาอีสานว่าแซบสยองนะครับ สองเรื่องครับในการทำแล้วก็มีโครงการต่อไปอีกนะครับเรื่อยๆสำหรับการรณรงค์ เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้ถึงอันตรายนะครับต่างๆโรคภัยต่างๆที่จะเกิดขึ้นที่เป็นภัยใกล้ตัวนะครับของสำนักงานป้องกันควบคุมโรคสครสิบครับ ช่องทางในการชมเนี่ยจะมีทั้งผ่านทาง YouTube นะครับแล้วก็ผ่านทางช่องทางเครือข่ายของสาธารณสุขครับหรือช่องทางของสครสิบนะครับซึ่งสครสิบเนี่ย ได้ดูแลทั้งห้าจังหวัดนะครับมีอุบลอำนาจ ยโสธรมุกดาหารและศรีสะเกษครับคือเขตสิบนั่นเอง ในการเผยแพร่เป็นหลักนะครับซึ่งจะลงตามหมู่บ้านเลยนะฮะซึ่งสครสิบเขาทำงานเป็นจริงเป็นจังคือให้เข้าถึงประชาชนหมู่บ้าน แต่ในเรื่องนี้เรื่องฝ่าวิกฤตนะครับมิตรภาพฝ่าวิกฤตเนี่ยเป็นพิเศษก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจะเข้าใจว่าโรคฉี่หนูจะเกิดอยู่ที่บ้านนอกหรือว่าอยู่ตามทุ่งนาแต่วันนี้เราจะทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วในเมืองเนี่ยครับก็อันตรายเช่นกันนะครับไม่แพ้กับออยู่ที่ต่างจังอยู่ที่บ้านนอกเลยนะครับก็ฝากเชิญชวนให้ติดตามนะครับในช่องของโอเคอีสานนะครับแล้วก็ช่องของทาง เครือข่ายสครสิบนะครับหรือช่องทางของสาธารณสุข นะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวบุราณี นำประทีนะคะ ชื่อเล่นชื่อต้นน้ำ เป็นนิสิตจุฬาชั้นปีที่สองค่ะ
วันนี้มารับบทเป็น
เป็นฝนแก้วค่ะเป็นนางเอกของเรื่องใช่
ฝนแก้วในเรื่องของ
เอ่อ มิตรภาพฝ่าวิกฤตค่ะ
ครับเป็นเรื่องแรกไหม
เรื่อง เรื่องแรกค่ะ เพราะว่าคงจะไม่นับตอนมัธยมด้วย
<coughs> ได้ อ๋อเคยเคยเคยแสดงเรื่องอื่นมาก่อนไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ เคยแสดงมาเรื่องหนึ่ง
ครับ
อันเนี้ยเป็น ถ้า ถ้านับก็เป็นเรื่องที่สองค่ะ
ครับ แล้ว คิดยังไงในการถึงบอกว่าอยากจะรับบทนี้เห็นเห็นติดต่อเข้ามาเองบอกว่าอยากจะรับบทนี้จังเลยชอบ
ชอบค่ะ เพราะว่าแบบ อ่า แบบสังคมไทยอาจจะยังไม่รู้ถึงโทษของโรคฉี่หนูจริงๆ อาจจะยังไม่เข้าถึงว่ามันมีอาการเป็นยังไง เกิดที่ไหน ก็เลยอยากจะมาเป็นตัวแทนถ่ายทอดความรู้ให้ทุกคนได้รับรู้อะค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งเราเป็นเด็กรุ่นใหม่ด้วย
ใช่ค่ะ
เด็กๆนักศึกษาเด็กวัยรุ่นก็เป็นได้
ใช่ เป็นได้
ไม่ได้เกี่ยวว่าต้องแก่ต้องหนุ่มเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับน้องฝนแก้วจะเป็นตัวแทนวัยรุ่นเด็กรุ่นใหม่นะครับที่จะถ่ายทอดเรื่องราวของ สังคมเมือง
โรคฉี่หนูอ่า สังคมเมืองด้วย
ครับที่ต้องรักษาและดูแลป้องกัน
ใช่ค่ะ
ในเรื่องโรคฉี่หนูด้วยนะครับ
ให้ให้น้องฝากเชิญชวน
อ๋อ
เพื่อนๆติดตาม
ฝากติดตามผลงานการแสดงครั้งแรกด้วยนะคะ คือเรื่องมิตรภาพฝ่าวิกฤตค่ะ ติดตามได้ทางช่อง YouTube ของ โอเคอีสาน แล้วก็ทางกระทรวงสาธารณสุขของอุบลราชธานีค่ะ ขอบคุณค่ะ